สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับหนุ่มออสซี่เดินออกจากโรงพักพลาดท่าลื่นล้มร่างชนประตูกระจกแตก กระจายเลือดนองนะครับ เมื่อเวลาตีสามสามสิบนาทีนะวันที่ ห้า มกราคม สองห้าห้าเก้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีชาวต่างชาติลื่นล้มชนประตู กระจกจนแตกบริเวณทางเข้าสภ.เมืองพัทยาจนได้รับบาดเจ็บสอบถามเบื้องต้นทราบว่าเป็นชายอายุ สามสิบสอง ปีสัญชาติออสเตรเลียมีบาดแผลถูกเศษกระจกบาดบริเวณแขนข้างซ้ายและต้นขา มีแผลฉกรรจ์ เลือดไหลนองพื้นจำนวนมากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาจึงได้ทำการประสานไปยังหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยา เพื่อเข้าช่วยเหลือ เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยามาถึง ได้ช่วยกันทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนทำการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลแมมโมเรียลพัทยา เบื้องต้นจากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์นะครับจึงทราบว่าหนุ่มต่างชาติคนดังกล่าว กำลังเดินออกจากโรงพักคล้ายคนเมาสุรา และมาถึงที่เกิดเหตุเกิดพลาดท่าลื่นล้มทำให้ตัวของผู้บาดเจ็บไปกระแทกกับประตูกระจกจนแตกจึงทำให้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวนะครับ